ผมเป็นผู้แทนราษฎร จากจังหวัดนครสวรรค์ ผ่านการเลือกตั้งหลายครั้ง เจอเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลยครับ คือเรื่องความเดือดร้อนของประชาชน จึงขอโอกาสหน่อย ท่านอาจจะเห็นเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆมันไม่ปกติ นั่นก็คือ เรื่อง ข้าวเปลือกราคาตกที่สุด ในรอบ 10-20 ปีที่ผ่านมา วันนี้เหลือเกวียนละ 5,000 ตามข่าวนะ แต่ที่บ้านผมนี่ต่ำกว่านี้อีกครับ แล้วจะแก้ปัญหาอย่างไง นี่ละ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ต่อไปที่ผมจะต้องคุยกับท่าน ถึงขนาด ที่ผมต้องหยิบมาคุยกับท่าน นี่คืออารมณ์ของผู้แทน คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ที่สสเชียงราย เพื่อนกัน เขาตั้งกระทู้ถามรัฐบาล เมื่อวันพฤหัสเนี่ยที่ผ่านมา ไอ้เจ้ารัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์มันไม่มาตอบครับ มันไม่มาตอบ เขาก็โกรธในเรื่องนี้สำคัญ แล้วคนเป็นผู้แทนเนี่ยครับ เขาก็ต้องมีวิธีการที่ทำให้ สังคมสนใจ พูดบอกไม่มาตอบกันแล้วไป อย่างนี้ก็จบสิ ไม่ได้หรอกครับผู้แทนผมถึงเข้าใจอารมณ์ของคุณพิเชษฐ์ที่หว่านข้าวในสภา คือมันต้องทำอะไรให้ประชาชนเห็นว่า สภาเนี่ยเป็นที่พึ่งได้ อย่างน้อยที่สุดโวยแล้วต้องให้ได้ยิน แต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ การที่คุณพิเชษฐ์หว่านข้าวหว่านปุ๋ยในสภา โอเคครับ ได้เป็นข่าว ประชาชนเห็นพอใจ แต่ว่าการแก้ไขที่จะมาเข้ามาแก้นี่ยากมาก ดังนั้นวันนี้เรื่องราคาข้าวตกต่ำเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมจะต้องคุยกับท่านว่า มันไม่ใช่เรื่องปกติ ท่านลองคิดดูนะครับ ปลูกข้าวเนี่ยน้ำท่วม ข้าวมันก็เหลือน้อยลง น้อยลงเนี่ย ราคามันต้องแพงขึ้นสิครับ ไอ้ประเทศนี้ก็แปลกครับในสมัยรัฐบาลเผด็จการประยุทธ์นี่ ยิ่ง น้ำท่วมข้าวกับราคาตกไปอีกเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย วันนี้ก็เลยจะต้องแจงให้ท่านทราบ ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เป็นผลมาจาก โครงสร้างระบบนี้ มันกำลังพิการเต็มที่แล้วครับ และนี่คือผล จากการรัฐประหารที่ผมบอกกับท่านหลายครั้งว่ามันเลวร้ายเกินกว่าที่เราคิด ฟังผมหน่อย ความเลวร้ายไปถึงพระ ไปถึงพระพุทธศาสนาท่านก็เห็นแล้ว วันนี้ที่ผมหยิบเรื่องพระพุทธศาสนามาให้ท่านดู เพื่อที่จะย้ำให้ท่านเห็นว่า ระบบเผด็จการ ที่เกิดขึ้น ในยุคแผ่นดินรัชกาลที่10นี้ ต่อเนื่องมาจากรัชกาลที่9นี้กำลังกินตัวเองอย่างหนักแล้ววันนี้กินไปถึงประชาชนกินไปถึงชาวนาแล้ว ก็มีอย่างที่ไหนล่ะครับ น้ำท่วมเนี่ยข้าวเสียหายไปส่วนหนึ่ง ไอ้ข้าวที่ได้มันต้องราคาขึ้นสิ ไม่ขึ้นมากก็ต้องกระเตื้องกว่านี้ เพราะอะไร ผมจะบอกให้ท่านทราบนะครับ ว่า หัวใจใหญ่มันมาจากโครงสร้างของงบประมาณ ผมอยู่เมืองข้าวมานานอภิปรายเรื่องข้าวนี้หลายรอบ ผมจะบอกให้เห็นว่าวันนี้ที่ข้าวเนี่ย มันแก้ปัญหายากมากและตกราคาตกอย่างหนัก ถึงขนาดผู้คนนี่ ชาวนานี่อยู่กันไม่ได้แล้วนะครับ อันแรกเลยเนี่ยต้นทุนของ ข้าวเนี่ย เมื่อ10 กว่าปีก่อนนั้นนะ ราคาปุ๋ยเนี่ยมันขึ้นมาตลอดนะ เมื่อ10 กว่าปีก่อนที่ผมเป็นผู้แทนอยู่เนี่ย ต้นทุนของข้าวค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่าเกี่ยว รถเกี่ยวทั้งหมดเนี่ยตกอยู่ประมาณไร่ละ ประมาณ 6,000 บาท นะครับ ไม่ใช่ไร่ละตันละตันหนึ่งเนี่ยตกประมาณ 6,000 แต่วันนี้ราคาขึ้นมาอีกผมเชื่อว่า ต้องอยู่ถึง 7,000 ถึง 8,000 บาท แต่ขายได้ 5,000 ตายไหม ดังนั้น ปัญหาข้าวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องราคา ตกเพราะ น้ำท่วมน้ำแล้งเท่านั้นอันนี้เป็นความผิดปกติอย่างยิ่ง จุดแรกเลยคือ กลไกตลาดข้าวเสรีเนี่ย ที่ไอ้ยุทธวันนี้มันพยายามจะบอกว่าเป็นตลาดข้าวเสรีเนี่ยนะไม่ไปแทรกแซงไม่ไป จำนำข้าวอะไรเนี่ย ไอ้นี่ล่ะ คือ ปัญหาใหญ่ที่สุด ของการกดขี่ของโรงสี คือโรงสีกับชาวนาเนี่ยปล่อยเสรีโรงสีก็กินชาวนาตายสิ ถูกไหมครับ ดังนั้นในสมัยของ ทักษิณยิ่งลักษณ์จึงเน้นเรื่องการจำนำข้าว เต็มที่ ไม่ใช่ว่าทักษิณเก่งมาใช้จำนำข้าว ก่อนหน้าทักษิณไอ้ชวนก็ใช้จำนำข้าว พลเอกเปรมก็ใช้จำนำข้าว ใช้มาตลอดครับแต่ทำในวอลลุ่มเล็ก ทำให้ราคาข้าวไม่กระเตื้อง ทักษิณกับยิ่งลักษณ์นี่ 100% บอกยินดีจะซื้อหมดเลย รัฐจะซื้อหมดก็ใช้งบประมาณเนี่ยเข้าไป พยุงราคาในรูปของการจำนำข้าว แน่นอนครับ10 กว่าปี5 ปีของทักษิณต่อมาถึงยิ่งลักษณ์นี่ เจ้าของโรงสีไม่ชอบครับ เจ้าของโรงสีมันก็วิ่งเต้นทุนโรงสีเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับทหาร ดังนั้นการรัฐประหาร ครั้งนี้จึงเป็นปัญหาใหญ่ ที่ทำให้กลไกการช่วยเหลือชาวนาพังหมดเลย นั่นก็คือ มันไปจับคุณยิ่งลักษณ์ อ้างว่า เป็นการทุจริตที่เอาเงินภาษีนี่ไปจำนำข้าว แล้วดำเนินคดี เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ทำไม่ได้สิตัวมันทำไม่ได้ นี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง วันนี้แม้มันจะทำมันก็ทำไม่ได้ คุณพิเชษหว่านข้าวไปแล้ว สร้างข่าวไปแล้วก็ทำไม่ได้และผมเชื่อว่าไม่มีทางทำได้ที่นายจุลินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกเดี๋ยวจะตอบกระทู้จะแก้ได้ไม่จริงครับ โกหกไม่มีทางทำได้เลย ถามว่าไม่ทำไม่ได้เพราะอะไร ไม่มีเงินไปช่วยเหลือ แล้วจะทำยังไง ข้าวก็เต็มนา ดังนั้นที่ผ่านมาทำได้เนี่ยเพราะใช้งบประมาณแผ่นดินเข้าไปซื้อแข่งกับเจ้าของโรงสี ทำให้เจ้าของโรงสี จะต้องเพิ่มราคาถ้าอยากจะได้ข้าวก่อนเนี่ยต้องได้เพิ่มราคาให้เขา เพราะว่าถ้าไม่เพิ่มราคารัฐบาลซื้อ แต่วันนี้ทำไม่ได้ด้วยอันหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะ หนึ่งก็คือนโยบายจำนำข้าวไม่ให้ทำแล้วเพราะอายุธไปดำเนินคดี การจำนำข้าวเป็นความผิดแล้วศาลก็สอพลอเพื่อจะป้ายสีก็จัดการไปแล้ว เห็นไหมกับยิ่งลักษณ์ ประเด็นที่สอง ไม่มีตังครับ ไม่มีตังจากอะไร เพราะว่าโครงสร้างงบ3ล้านล้านเนี่ย ไอ้ยุทธเอาไปประมาณเกือบ 20% ไปให้วังแล้ว ไม่มีเงินเหลือพอครับ แล้วยิ่งวันนี้เกิดวิกฤตถังแตก จาก ปัญหาเรื่องโรคระบาด ส่งออกก็เจ๊ง การท่องเที่ยวก็เจ๊ง ล็อกดาวน์ประเทศมา2 ปีแล้ว หนี้สินบานตะเกียงจนเกิน 70% แล้ว ผมถึงบอกว่านี่แหละครับ วันนี้จากโครงสร้างเผด็จการอันนี้มันได้ดูดทรัพยากรดูดภาษีของประชาชนนี้ไปใช้ ในส่วนโครงสร้างส่วนบน ทำให้เงินเนี่ยไม่พอที่จะไปดูแลประชาชนดูแลชาวนาด้วย ชาวนาซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ ถ้าไม่เอาเงินภาษี กลับไปหาเขาในรูปการนี้ ไม่มีทางช่วยเหลือได้เลย มันก็ป้ายสีว่าเป็นเรื่องทุจริตเสียจนกระทั่ง กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งจนกระทั่งตัวมันเองก็ไม่สามารถจะไปใช้นโยบายนี้ได้แล้ว ดังนั้นไอ้ปัจจัย2ตัวนี่แหละครับ จึงทำให้ไม่สามารถจะช่วยเหลือชาวนาได้เลย แม้ภาวะข้าวปกติไม่ต้องน้ำท่วม ก็ช่วยไม่ได้ ยาก แล้ววันนี้การรัฐประหารที่ผมบอกเนี่ย มันได้กินเนื้อในเข้าไปจนกระทั่งไปถึงชาวนาแล้ว ถ้าชาวนายังไม่ตื่นตัว นะครับ ชาวนายังหลงเชื่อกับไอ้เศษเงินที่มันเอาไปหว่าน คนละครึ่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ รับรองได้ว่าตาย แต่ผมเชื่อว่าชาวนาจะตาสว่าง เพราะอะไร เพราะว่า จากชีวิตของผมที่เป็นผู้แทนสัมผัสกับชาวนาเนี่ย ถ้าข้าวราคาตกมากๆเนี่ยชาวนาเขามองเป้าหมายชัดเจนที่สุดคือรัฐบาล คุณจะแก้ไม่ได้เพราะอะไรเขาไม่รู้ด้วยล่ะ แต่เมื่อ คุณเป็นรัฐบาลแล้วข้าวเขาตายอย่างนี้นะตกอย่างนี้นะ เขาไม่ลงคะแนนให้ผมเชื่อว่าวันเนี่ยพรรค พลังประชารัฐเจ๊งสุดๆเจ๊งสนิทแน่นอน ในขณะที่ราคาก็ตกต่ำมันก็ทะเลาะกันใช่ไหม ทะเลาะกันแย่งอำนาจกันอยู่อย่างนี้ ผมไม่ได้พูดเกินไกลเกินความเป็นจริง สมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะเจ๊งกระบงแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย ราคาข้าวตกในเวลานั้นผมเป็นผู้แทนราษฎรประมาณ ปี3 38 38 39นะ39 40นั่นน่ะ เหลือ 6,000 บาทเท่านั้น ข้าวเหลือ 6,000 บาทเท่านั้น แล้วถ้า ข้าวเปียกอีกลดลงมาอีกเนี่ยนะ ช่วงนั้นผมก็อภิปราย ปรากฏพอในชวนยุบสภาปั๊บเลือกตั้ง แพ้เลย วันนี้เป็นสัญญาณให้เห็น ว่าพลังชาวนา จากความเลวร้ายของรัฐบาลเผด็จการนี้แหละ ที่จะทำให้เขา เห็นปัญหา เพียงแต่ว่าความเห็นความสลับซับซ้อนของโครงสร้างของโครงระบบเนี่ยอาจจะไม่เห็นผมเลยต้องมาชี้แจงว่า วันนี้ปัจจัยสองตัวใหญ่ที่สุดก็คือการรัฐประหาร ล้ม รัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วดำเนินคดีเรื่องการจำนำข้าว จึงทำให้อายุธมันสร้างนโยบายนี้อีกไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นความผิดแล้ว อันที่สอง จากการรับใช้วังเต็มที่วังจะเอาอะไรให้หมดมันก็ไปเอางบประมาณก้อนใหญ่นี้ให้เพื่อมันจะได้อยู่ได้ ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นผลโดยตรงเลย ต่อชาวนาเพราะมันต้องใช้เงินก้อนใหญ่ที่จะต้องเข้าไปช่วยเขา แล้วมันก็เอาเศษเงินไปพรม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  อ้างว่าให้500 บาทให้300 บาทเงินช่วย เงินช่วยเหลือโควิด คนละครึ่งใช้มากได้มากอะไรเนี่ยอันนี้มันนิดหน่อยเท่านั้นเอง ดังนั้นมัน ภาระมันถึงได้ตกไปอยู่ที่ชาวนาไง ทีนี้มาดูโครงสร้างหลักอีก เป็นเรื่องปกติ การผลิตข้าวในประเทศไทยเนี่ย โดยเฉลี่ยทุกปีเนี่ยจะอยู่ประมาณ16ล้านตันถึง18ล้านตัน ถ้าน้ำท่าดีๆได้ถึง 18-20 ล้านตัน เสียบ้างอะไรบ้างก็ประมาณ 16-15 ล้านตัน แล้วของเราเนี่ยกินอยู่ประมาณ6ล้านตันในประเทศ โดยสรุปแล้วจะมีข้าวเหลืออยู่ประมาณ10ล้านตันต้องส่งออก คือมันผลิตจำนวนมากครับ ปีนี้แม้น้ำท่วม แต่ก็ไม่ได้ท่วมทั้งประเทศ ท่วมบางส่วน เท่าที่เสียหายเนี่ยก็ยังดูอยู่ได้เกิน10กว่าล้านตัน เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็จะต้องส่งออก ปีหนึ่งเนี่ยเราต้องส่งออกข้าวอย่างน้อย10ล้านตัน นี่คือภาระใหญ่ของรัฐบาล ที่จะต้องผลักดัน10กว่าล้านตันนี้ออกมันถึงจะทำให้ข้าวในตลาดมันกระเตื้องขึ้น ปรากฏว่าการส่งออกเจ๊ง เจ๊งจากสองปัจจัย ปัจจัยหลักขณะนี้คือปัจจัยโควิด ที่แก้ปัญหาไม่ได้และหมักหมม กลายเป็นปัญหา เละเทะหมดแล้ววันนี้ เปิดประเทศก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรได้ ดังนั้นไอ้ตัวโควิดเนี่ยทำให้เกิดผลกระทบอย่างแรงการจัดการปัญหาวัคซีนไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพจัดการแก้ปัญหาโควิดไม่มีประสิทธิภาพเนี่ย ทำให้เราเลื้อรังเป็นโรคเรื้อรังมาก การส่งออกก็เจ๊งทันที อันที่สอง ปัจจัยสำคัญก็คือ ปัจจัยการ ช่วยเหลือ จากรัฐบาล ที่ไม่มีความสามารถในเรื่องการตลาดระหว่างประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเผด็จการ การละเมิดสิทธิมนุษยชน ของรัฐบาลประยุทธ์ การจับเด็กนักเรียนนักศึกษาเข้าคุกไม่ให้ประกันตัว กระบวนการทั้งหมดนี้ ถูกเรคคอร์ดอยู่ในสหประชาชาติ และในตลาดโลกเนี่ยเขาแข่งกัน ประเทศไหนที่มีลักษณะละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ย ไม่ต้องมีใครประท้วงครับพ่อค้าต่อพ่อค้าเขาล่อกันเอง ดังนั้นการถูกบอยคอตการเปิดตลาด free trade area การเจรจาเปิดเขตเสรีทางการค้ากับยุโรปที่ยังทำไม่ได้จนถึงวันนี้ กับสหภาพยุโรปก็เพราะการรัฐประหารของนายประยุทธ์ เชื่อไหมครับรัฐประหารมา 7-8 ปีแล้วเนี่ย ชะงักไปเลยครับช่วงรัฐประหารเนี่ย ทำให้การทำสัญญา เขตการค้าเสรีกับสหภาพยุโรปทำไม่ได้ แต่เวียดนามทำได้หลายประเทศเขาทำได้เห็นไหมฮะ ดังนั้น ปัญหาเรื่องข้าวเนี่ยที่ผมหยิบประเด็นจากการที่ ข้าวราคาตกคุณพิเชษไปหว่านข้าวในสภาสร้างกระแสเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมาอธิบายมาคุยกันเนี่ยจะเห็นความเป็นจริงว่า วิกฤตมันหมักหมมหลายเรื่องอย่างที่ผมเรียนท่านแล้ว ดังนั้นปัญหาการส่งออกก็ไม่ราบรื่น เมื่อไม่ราบรื่นมันก็สตั๊กสิมันล็อกอยู่ในประเทศนี่แล้วข้าวมันจะขึ้นได้ยังไง เมื่อภาวะการ ของ วิกฤตที่มันเกิดขึ้นจากวิกฤตใหญ่ๆโดยเฉพาะวิกฤตโครงสร้าง ที่เรื่องงบประมาณเนี่ยหัวใจใหญ่ที่สุด ถ้าเราจะสรุปง่ายๆก็คืองบวังที่ประยุทธ์นำไปถวายเนี่ย มันเกิดผลพังไปถึงฉางข้าวชาวนาแล้ว มันกินหางเข้าไปเลย เมื่อเป็นอย่างนี้ ไอ้โรงสี มันก็อยู่ในกลไกที่ประยุทธ์ก็ปล่อยให้มันทำเป็นผลประโยชน์ของนายทุนที่หนุนทหารทำรัฐประหารเนี่ย ก็เลยสบายเขาก็อยู่ของเขาได้แต่สุดท้ายก็กินโรงสีด้วย แต่ว่าแน่นอนโรงสีตายทีหลังครับ ชาวนาตายก่อน ผมถึงบอกว่าวันนี้ กลไกของรัฐสภามันพิการแล้ว มันจึงเอาประยุทธ์ออกไม่ได้จากวิกฤตทั้งหลายที่เห็นอยู่ มีช่องทางเดียวคือไปสู่การเลือกตั้ง แต่ไปสู่การเลือกตั้งนั้นก็จะต้องดูท่าทีของวังด้วย ว่าวังจะใช้วิธีการอย่างไร จะยอมให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลไหม หรือว่ายังจะให้ผูกอยู่ต่อไป ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดกับท่านนี้นี่คือหนังสือพิมพ์ข่าวที่ยืนยันในวันที่ 5 เมื่อวานนี้นะครับ ราคาข้าวต่ำสุดรอบ 30 ปี ขาดทุนยับชาวนาชัยภูมิ ช้ำใจชี้ราคาข้าวตกต่ำสุดรอบ 30 ปีขายได้ไม่ถึงกิโลละ 5 บาท กิโลละ 5 บาทก็คือตันละ 5,000 หรือเกวียนละ 5,000 นั่นเอง ข่าวลงวันที่ 5 พฤศจิกายนแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ 5 พฤศจิกาเท่านั้นครับ มันตกต่ำลงมาเรื่อยๆเป็นวิกฤตอย่างนี้ จนกระทั่งปลอดมันแตกวันนี้ครับ ต้องขอบคุณคุณพิเชษนะ นี่คือข่าวเมื่อปี 57 ครับ ปลายปี 57 จากผลการรัฐประหารอย่างที่ผมกราบเรียนเนี่ย ราคาข้าวก็ตกต่ำแล้วนี่คือ Post Today เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 57 ครับ เห็นไหม ดังนั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องข้าวเนี่ย เราลำดับเรื่องเป็นโอกาสดีที่เกิดเหตุผมอธิบายให้ท่านดู ข่าวไทยรัฐเมื่อปี นี่ครับ ข่าวของผู้จัดการ เมื่อปี 59 ราคาข้าวก็ตกเหมือนกัน ตกตลอดฮะ ตั้งแต่อายุขึ้นมาเป็น ยึดอำนาจมาเนี่ยข้าวทรุดลงเรื่อยๆครับ อย่างมากก็ทรงตัว แต่อยู่ไม่ไหวชาวนาจนลงหมด ในรอบ 7 ปีนี่จนลงหมดแต่ตอนนี้หนักที่สุด เจอปัญหา น้ำด้วย เจอปัญหาน้ำท่วมด้วย นะครับ แต่ข้าวก็ยังตกอีก เมื่อเป็นอย่างนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เกิดเหตุ การ ประท้วงกันในสภา แล้วสิ่งที่น่าละอายที่สุดก็คือ นายชวนกลับไม่สนใจ ปรากฏว่า ใช้อำนาจความเป็นประธานสภานี่ ทำให้เขาเรียกว่าลุกดาว ทำให้เป็นเรื่องที่เหลวไหลการที่เขามาประท้วงกันในสภามาโชว์เนี่ยเหลวไหล จริงๆผู้แทนทุกคนเนี่ยครับ เมื่อเป็นฝ่ายค้านโดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ย เขาจะต้องแสดงบทบาทเต็มที่อย่างนี้ ผมถึงเข้าใจเขาได้ไง ในอดีตก็มีครับ กระเทียมราคาถูกเขาก็หาบกระเทียมเข้ามาในสภา เพื่อให้มันเป็นข่าว เพื่อให้เกิดการกระตุ้น ให้รัฐบาลเร่งไปแก้ พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นอย่างนี้ วันแต่ว่าในชวนนี่ใจคับแคบ ถ้าเป็นเรื่องของยางพาราแล้วเราก็ มันเอาเพราะเป็นฐานคะแนนเสียงของเขา แต่พอเป็นข้าวปั๊บ สิ่งที่ในชวนแกล้งคืออะไร แกล้งเพราะว่าจะได้ช่วยนายจุลินทร์ ก็เลยพูดออกมาแบบ เขาเรียกว่ามีดโกน ครูเป็นผู้แทนเหนือชั้น อย่าลืมเก็บด้วยนะข้าวเนี่ยเก็บด้วย ให้ เขาเก็บกวาดเก็บกวาดคือทำนองว่าด้อยค่าในสิ่งที่ทำ ถามว่าวันที่พรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นฝ่ายค้านไหมเคยครับ ราคายางตกทำยังไงหาบยางเข้ามาในสภา ก็เห็นทำได้ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ในชวนแสดงออกที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย มันมีมุมนะมุมที่หนึ่งก็คือ พรรคประชาธิปัตย์เป็นคนดูแลเรื่องกระทรวง พาณิชย์รับผิดชอบนี้โดยตรง ในชวนก็เลยบอกให้สสเนี่ยเก็บกวาดให้เรียบร้อย เหมือนกับว่าทำสกปรกทำนองนั้น แต่ไอ้ที่ในชวนทำสกปรกมากกว่า ร่วมกัน ก่อจลาจลกับกปส.ให้เกิดการรัฐประหารเนี่ย จนกระทั่งได้รัฐบาลอย่างนี้ขึ้นมา แล้วรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพในชวนก็ร่วม กับโจรนี้ด้วยเนี่ย นี่ไม่สกปรกเหรอ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ในชวนทำก็คือ ปกป้องพรรคของตัวเอง เพื่อให้คนเห็นว่าสิ่งที่นายพิเชษฐ์ทำนี้ด้อยค่า สอง ในชวนเองอันนี้ไม่ใช่เรื่องยางนี่ ถ้าเป็นเรื่องยางเนี่ยในชวนจะเดือดร้อน เพราะว่าทางใต้ปลูกข้าวน้อยครับ ไม่ใช่เป็นสินค้าหลักในการขาย ทางใต้นี่เขาปลูกข้าวไว้กินเท่านั้นนะเป็นด้านหลักนะ ส่วนใหญ่เขาทำเกษตรอย่างอื่น ดังนั้น ในชวนก็มองแต่เรื่องของยางเป็นหลักเท่านั้นเองอันนี้คือความคับแคบของ สิ่งที่แสดงออกผมเห็นแล้วผมหงุดหงิดเลยนะ เขาทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วครับถ้าเป็นผมผมก็ต้องแสดงอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องตั้งกระทู้เมื่อไม่มาตอบนี่ผมจะไม่เฉยครับต้องแสดงออก แต่ทีนี้คุณพิเชษใช้วิธีเอาข้าวมาโปรย ก็ถูกในชวนว่าเอาว่ากระทบให้ว่าแดกให้เก็บกว่าซะนะทำนองนี้ ผมรู้สึกทันทีว่าไอ้อย่างนี้เราไม่ได้ละ นี่ก็ด้วยหัวใจของผู้แทนราษฎรในเมืองข้าวจังหวัดนครสวรรค์ ก็ต้องเจ็บแค้นไปด้วยนะครับจากข้าวราคาตก และยิ่งมารู้ถึงกลไกของระบบ ยิ่งรู้ถึงเรื่องงบประมาณที่นายประยุทธ์ เอางบประมาณไปให้ข้างบน ก็ไม่มีเงินจะไปช่วยเหลือชาวนา เข้าใจนะครับเอาละ